มาสด้า Motor Corporation เผยโฉมรถ Mazda Iconic SP หรือคอนเซปต์คาร์รุ่นใหม่ล่าสุดเป็นครั้งแรกในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม ที่ได้รับการออกแบบเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ มาพร้อมกับเครื่องยนต์โรตารี่แบบ สอง โรเตอร์ พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Mazda ที่ยังคงมีขนาดกระทัดรัด ช่วยให้รถต้นแบบคันนี้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ และให้สมรรถนะในการขับขี่ดีขึ้น โดยแบตเตอรี่จะถูกชาร์จด้วยพลังงานแบบย้อนกลับ และจากเครื่องยนต์โรตารี่แบบ สอง โรเตอร์ ที่ใช้ในการผลิตพลังงาน ซึ่งเป็นพลังงานที่ไม่ก่อให้เกิดคาร์บอน นอกจากนี้ภายนอกของตัวรถยังมาพร้อมกับสีแดง วีโอลา ซึ่งเป็นสีต้นแบบใหม่ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นจากปรัชญาของ Mazda ในการยกระดับประสบการณ์ความสุขในการขับขี่ และการใช้ชีวิตในทุกด้านให้กับลูกค้าทุกคน ซึ่งเป็นความปรารถนาในการเชิดชูสีแดง อันเป็นสีเอกลักษณ์เฉพาะของ Mazda